สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Advanti นะครับขอบ สิบแปด นิ้ว นะครับผมตัวนี้จะเป็นห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับก็คือเป็นสเปคที่ใส่กับรถห้ารูทั่วไปเลย นะครับล้อตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับผมเป็นล้อสีโครเมียมนะครับทำไมถึงรู้ว่าเป็นโครเมียมเพราะว่าล้อมันจะเป็นสีหน้าเงาๆมันจะไม่ใช่ hyper hyper จะไม่เงานะครับถ้าโครเมียมเนี่ยจะเงานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล้อกันเนี่ยผมให้ดูนะครับที่ผมบอกเนี่ยมันใหม่มาก นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับรูปๆนี่คือใสเลยเห็นไหมครับเห็นใบหน้ากันเลยทีเดียว นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ หลังล้อนะครับผมก็จะมีบอกอะไรเราบ้าง
มีสเปค
นะครับมีสเปคนะครับเห็นไหมครับขอบสิบแปดนะครับกว้างแปด นะครับแล้วก็จะมีตัวไหนอีกน่าจะมีเป็นเพจล้อนี่ออฟเซ็ตสี่สิบห้า นะครับเพจล้ออยู่ที่ไหนเอ่ยเพจล้ออ่านี่นี่เพจล้ออยู่นี้นะครับผมเพจล้ออยู่ตรงนี้นะครับเป็นบาร์โค้ดเพจล้อนะครับเขาบอกว่า
ข้างล้อข้าง
warranty นะครับ is void ก็คือ warranty จะหมดเลยนะครับเมื่อสติกเกอร์เนี้ยถูกดึงออกเห็นไหมครับเนี่ยเพจล้อคืออันนี้นะครับสิบแปด กว้างแปด ห้ารูร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับผมอ่านะครับ
วาไรตี้สาม
แล้วก็ คิว ซี pass นะครับอันนี้คือแล้วก็บาร์โค้ดของเขาล้อตัวนี้เรียกว่าได้ว่าแทบจะใหม่ๆเลย นะครับผมอ่าเป็นล้อสีเดิมด้วยไม่ใช่ล้อทำสีนะครับเพราะว่าถ้าล้อทำสีเนี่ยสติกเกอร์เมื่อกี้หายแล้ว นะครับทางชุดผมขายไม่แพงนะครับเอาไปใส่เอาผาดแคมรี่พวกนี้ วี ไอ พี สุดๆนะครับ อยากรู้ว่าราคาเทิร์นรวมล้อรวมยางเหลือเท่าไหร่โทรมาคุยกันได้ นะครับร้านเรานะครับอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับผมร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยร้านเราหยุดเฉพาะวันพุธนะครับแล้วก็เปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับวันอาทิตย์ปิดเร็วหน่อยปิดสี่โมงเย็นนะนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟขอฝากล้อตัวนี้ไว้นะครับเราจะมาอัปเดตล้อเรื่อยๆนะครับที่เรามีอยู่ในร้านนะครับผม สนใจล้อรุ่นไหนโทรมาคุยกันนะครับหรือว่าอยากดูล้อรุ่นไหนลองไล่ๆดูก็ได้นะครับมันจะมีชื่อคลิปบอกอยู่นะครับว่าเป็นล้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลองเปิดดูก็ได้นะครับดูวิดีโอนะครับดีกว่าดูรูปรูปถ่ายเปล่าๆนะครับเพราะว่าวิดีโอนี้เราจะได้เห็นหลายๆหลายๆมุมนะครับแล้วก็มาพบกันหน้าร้านนะครับเจอกันทักทายกันได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ผมก๊อฟนะครับขอลาไปก่อนคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ